กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็แหมติดใจนะฮะลงไป2คลิป FC บอกเอาอีกเอาอีกนะฮะ ก็ปิดไปแบบจุดแดงกันเต็มเลยนะครับมีเหลือแต่ละคลิปก็มีเหลือมั่งแหละนะครับไม่ใช่ว่าหมดทีเดียวหรอกนะครับลงคลิปหนึ่งก็ 20-30 องค์นะฮะก็มีเหลือกันบางคลิปหนึ่ง4องค์5องค์นะครับ FC นะฮะ อันนี้เอาที่แบบ ผมก็จำไม่ได้หรอกว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเคยลงไปกี่ครั้งนะชุดนี้ก็เป็นเอามารวมฮิตเอามาโปรให้อีกนะฮะอันนี้พิเศษเลยนะครับ เอา 1,000 นะฮะองค์ละ 1,000 1แถม1ไปเลย เอาชื่อเสียงเอาสังคมนะครับ FC นะ ขาดทุนทุกรายการผมกล้าพูดได้เลยว่าขาดทุนทุกรายการเพราะว่าแต่ละองค์เนี่ย นะฮะบางองค์พันบางองค์ 2,000 เกือบ 3,000 ยังมีเลยนะครับ FC นะฮะเอาแบบ นี่แหละฮะ 1,000 1แถม1นะขายเอาสังคมนะฮะ FC มาดูกันเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากองค์เนี้ย ก่อนนะฮะอันนี้ เนี่ยองค์ล่างซ้ายเนี่ยนะฮะ เป็นไม่รู้ผ้าอะไรอะเป็นสำริดอะอาจจะเป็น หลวงพ่ออะไรอะ หลวง หล่อหลวงพ่อโสธรหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะหรือเป็นพระพุทธ ของ หลวงพ่อเนียมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาเป็นเนื้อสำริดนะครับเนี่ยสำริดอมขาวๆอย่างเงี้ยอมทำเอ้ยอมเทาอมขาวนะ เนี่ย เขาเรียกว่าออกสำริดอะนะสนิมเนี่ยแบบ เนี่ยนะฮะ ผมก็แหมลิ้นพันกันนะพูดไปสุกถูกนะฮะ เนี่ยซื้อมาเกินนี่ซื้อมา1,000 กว่าบาทนะตั้งใจจะขาย 2,000 3,000 นะ เอา 1,000 1แถม1นะครับ FC นะฮะ 1,000 1แถม1ทุกรายการนะฮะแล้วก็เนี่ยสังกัจจายนี่ก็เนื้อสำริดเหมือนกันนะฮะโหนี่โอ้โหซื้อแพงแพงมากนะแล้วมานานแล้วด้วยนะผมก็แปลกใจพระเก่าขนาดนี้ไม่โดนกันเนี่ยนะฮะเป็นเนื้อสำริดแดงอะนะเหมือนพระทางใต้อะนะผมลืมไปแล้วเนี่ยนะครับนี่ฮะหนักปึ้งเลยอะนะฮะโอ้โหเก่ามากนะครับเอาไปเลยนะครับ FC 1,000 1แถม1นะฮะคลิปนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับผม ทำไมถึงถูกกว่า2คลิปก่อนก็เพราะว่า บางองค์ก็คือมันบางทีมันลงหลายครั้งเหลือนั่นแล้วไง FC นะฮะเนี่ยอ่ะนี่ตะไบหยาบๆด้านหลังเลยนะฮะเหรียญ หลวงพ่อศรีสวรรค์เก่าๆโหซื้อมา 2,000 2,000 กว่าอย่างเงี้ย ทีแรกนะผมเปิด 4-5,000 อ่ะอยากจะขายสัก 3,000 นะครับไม่ได้เอา ไปนะเหรียญนี่โหอภิมหาเก่าดูตะไบเนี่ย ตะไบโอ้โหนะ FC นะเนี่ยตะไบหยาบเนี่ยโอ้โหนะ ซีดเลยนะครับ FC นะฮะ 1,000 1แถม1ไปเลยนะครับ FC นะฮะนี่ก็ เนี่ย จอบเขาเรียกว่าเดินเครื่องได้ตกน้ำนะ จอบเล็กแข้งตรงนี่ก็ลงไปหลายคลิปแล้ววิจะโดนไม่โดนจะโดนไม่โดนกันนะฮะองค์เนี้ย หลายครั้งแล้วนะครับ เอาไป 1,000 1แถม1นะฮะ จอบเล็กนะครับ เนี่ย แล้วก็เหรียญโลปาง อะไรประจำวันอะไรเงี้ยนะดูข้างหลังนี่ยังกับเหรียญอันนี้นะแพ้แน่นอนแหละนะครับไม่รู้เขาเล่นกันยังไงนะ เนี่ยอย่างกับหลวงพ่อทาเลยนะฮะเนี่ยดูด้านหลังเนี่ยนะครับเนี่ย ข้างหน้าเป็นปางประจำวันนะฮะ ไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะอาจจะเป็นเหรียญหลวงหล่อหลวงพ่อทาก็ได้นะโอ้โหหล่อ ซื้อ1,000 กว่าบาทเนี่ย นะฮะ เอาไป 1,000 1แถม1ถั่วแค่องค์ละ500นะครับ FC มีกำไรอยู่แล้วนะฮะนี่พิมพ์นิยม A นะครับองค์เล็กๆบางๆนี้น่าจะหนัก1 บาทนะฮะ เนี่ย นะฮะ โลหะเขียวปัดสนงสนิมนะฮะโอ้โหนะ น่ารักน่าใช้นะครับพิมพ์นิยม A นี่โอ้โหตะไบหยาบกิ๊บเลยนะเนี่ย หยาบปึ๊กเลยนะ FC นะฮะ พิมพ์นิยม A นะฮะดูกันไวหน่อยนะครับ FC พระเยอะนะครับ 1,000 1แถม1แล้วก็อันนี้ลงไป2คลิปแล้วมั้งเนี่ย ผู้สุกเนี่ยซื้อมาเป็นพันกว่าเหมือนกันแหละนะครับอย่างนี้นะ อยากขาย 2,000 3,000 นะครับ FC ไม่โดนกันก็ต้องเอามาอย่างนี้แหละนะครับแต่ถ้าไม่โดนกันก็เดี๋ยวต้องมารอใจเย็นละนะฮะ เปิด 3,000 4,000 อาจจะโดนกันมา 2,000 อะไรเงี้ยนะฮะ ไป 1,000 แถม1นะฮะ แล้วนี้ อันนี้ผมเพิ่งได้มา เหมามานะครับอันเนี้ย ซื้อมาก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกแต่พระเก่าอ่ะนะเป็นพระกูไหนผมจำไม่ได้เนี่ยได้มา2รายการเนี่ยนะ เนี่ย เขาชาวบ้านเขามากองผมเห็นชอบไงเนี่ยพระดูเก่าอ่ะนะเนี่ยเป็นพระเหมือนพระกรุพระอะไรเงี้ย เนี่ยนะฮะมีคราบกุเนื้อหาดูธรรมชาตินะฮะ เนี่ย แต่ได้เหมือนกันนะซื้อมาไม่แพงซื้อมา องค์ละ500-600อะไรประมาณนี้นะครับ FC นะ เอาไป 1,000 1แถม1ไปเลยนะครับ FC นะ เนี่ยนะฮะ เนื้อดินนะแต่เนื้อยังกับแบบพวกอิฐแดงอะเนื้อเหมือนพวกอิฐแดงเหมือนพวก เก่าๆเหมือนพวกพระนางพญาอะไรพวกนี้เลยนะมาถึงพระปิดตาเนี่ยโอ้โหเพิ่งลงไปนะ เนี่ยขาดทุนย่อยยับป่นปี้อยู่แล้วนะครับ FC นะแร่บางไผ่นะบอกแร่บางไผ่นะเนี่ย 1,001แถม1นะฮะ นี่ ลงบ่อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็มาบ่อยละสำริดเนี่ยนะฮะ เนี่ยพิมพ์ โอ้โห เก่าแบบคลาสสิกมากนะ FC เนี่ยจะไปหาได้ที่ไหนล่ะฮะเนี่ยอย่างนี้นะฮะ FC เนี่ย ไปเจอตามสนามเนี่ยเปิดกัน 4-5 พันนะสำริดเก่าๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิโอ้โหนะ FC นะ เนี่ย นะฮะ 1,001แถม1นะฮะ โอ้โห โปรสุดๆครับวันนี้แล้วก็นี่ฮะปิดตา เป็นเหมือนลูกอมพระปิดตานะฮะ เนี่ย สำริดเหมือนกันนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ สำริดเหมือนกันนะฮะ โอ้โห สุดๆสุดๆไปเลยนะครับ FC นะฮะ นี่ แล้วก็นี่นะ ตาเนื้อเมฆพัดนะครับเมฆพัดนะฮะ เนี่ยนี่ นะฮะเมฆพัดนะครับผม นี่นะ ตาเนื้อเมฆพัดนะฮะ นี่ โอ้โหเก่านะ เก่าจัดเก่าจริงไม่อีกนิยายนะฮะ นี่ นะฮะ 1,001แถม1นี่ก็น่าจะสำริดเอ้ยไม่ใช่มันจะเมฆพัดเหมือนกันนะฮะ จำไม่ได้ละทุนมาเท่าไหร่พันอัพตั้งนั้นแหละครับพระอย่างนี้นะครับ FC นะฮะ เนี่ยนะฮะ 1,001แถม1กันไปเลย นะครับ แล้วก็นี่มีสำริดเจ้าเก่าจัดตัวจริงเนี่ย พิมพ์เขาหลวงปู่เอี่ยมเลยนะแล้วก็เป็นสามเกอเนี่ยนะ พิมพ์ปิดตาสามเกอปู่เอี่ยมว่าโอ้โหอภิมหาเก่านะ FC อันนี้ซื้อมาแพงมากนะ น่าจะ 3,000 กว่ามั้งเนี่ยนะ 2,000 3,000 เนี่ย นะ พูดไปก็เสียดายนะตรงนี้นะ นี่ เอาไปนะครับ FC โอ้โหดูดิ สำริดเต็มสูตรนะบอกได้เลยสำริดเต็มสูตรอย่างเงี้ย นะครับแบบกับดำอ่ะ นะฮะก็มาหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ เนี่ยพิมพ์พิเศษนะอันนี้ไม่รู้หลุดจองหรืออะไรยังไงนะนี่เพราะเป็นพิมพ์กุเจดีแต่ว่ามีเหมือนแบบรอยตอกฟันเหมือนภาษาจีนหรืออะไรเนี่ยนะเป็นโค้ดเนี่ยนะ เก่ามากนะ โอ้โหแท้ดูง่ายอยู่แล้วนะกุเจดีอย่างนี้นะ นี่ใต้ฐานอย่างนี้นะ 1,001แถม1นะฮะ FC นะไวกันไปเลยนะฮะเอาให้ไวเลยนะฮะ 1,001แถม1ฮะ แล้วก็นี่ สามชายอันนี้บางคานเลยนะ โอ้โห ซื้อมาแพงด้วยความเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยเราเข็นอย่างงี้แล้วคลาสสิกไงต้องซื้อแพงอ่ะอย่างเงี้ย 2,000 กว่า 3,000 อย่างเงี้ยนะ ก็ต้องซื้ออ่ะนะครับอย่างเงี้ยเนี่ย นะฮะ นี่นะฮะ 1,001 แถม 1นะฮะมีตำหนิตรงหัวหน่อยนะนี่ฮะหล่อไม่เต็มแต่คลาสสิกอ่ะอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้แท้ดูง่ายอย่างนี้นะครับผม 1,001 แถม 1ซื้อก็เอาที่ชอบซื้อใช่นะ หรือชอบซื้อใช่จ่ายจบไปอันนี้3ชายเหมือนกันนะครับ FC นะบางคานเหมือนกันคมกิ๊บเลย นะจีวรนะภาพใช้มาหน่อยเนี่ยเปิดหน้านะครับผมเนี่ยเปิดหน้าเปิดหลังนะสนิมอย่างนี้ไม่ต้องอะไรกันมากเลยนะครับผมหาไม่ได้หรอกครับเจอตามสนามอย่างนี้ต้องเปิดกันโน่นแหละ นะบนฟ้าแหละฮะบางคนเปิดหลักหมื่นหลักแสนนะเนื้อหาแบบนี้นะครับ FC นะฮะ เนี่ย ผมให้ไปเลยเนี่ย 1,001 แถม 1นะถั่วเฉลี่ยองค์ละ500นะครับ แล้วก็อันเนี้ยหาซื้ออย่างต่ำๆก็ต้องมี1,000 กว่านะ เนี่ยนะอันนี้ซื้อจากตลาดพรหมาสลพบุรีเนี่ย โคตรนะตอกชัดเจนนะเนี่ยแปะยิ้มนะพิมพ์นิยมแปะยิ้มเขาเรียกว่าน้ำทองกระจายอะไรเงี้ยนะดูสนิมดิ จี๊ดเลยนะครับจี๊ดเลยนะสุดยอดนะเนี่ย FC นะ แท้ดูง่ายสบายตานะฮะ นี่นะฮะ นี่ แล้วก็โอ้โหอันนี้นะ FC บางท่านอาจจะเคืองผมเบาอยู่ดีมาขายราคานี้นะเคยเปิดกันแพงๆนะ 4-5 พัน 7-8 พันองค์นี้นะ มาดึงหน้าพระนะครับผมนี่ฮะดูสนิมดูนั่นเองอันนี้เหมือนกับเขาอยู่ในตลับนะแล้วเหมือนเขาทาขี้พงขี้ผึ้งไว้นะฮะองค์นี้นะครับนี่ นะฮะโอ้โหเอาไป อยากเอามาดึงหน้าพระนะเอาไป 2,000 1 แถม 1นี่ยังไวเลยอย่างเงี้ยนะ นี่นะฮะนี่ พิมพ์นิยมนะ พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยม A อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่นะ อันนี้น่าจะ ก็น่าจะนิยม A เหมือนกันนะมองไม่เห็นมือรองนะตอนนี้เขาหล่อไม่เต็มเนี่ยนะโอ้โหสุดคลาสสิกเลยนะ หล่อไม่เต็มนะช่อนี่ตะไบแบบยังเหลือช่อนูนๆอยู่นะฮะ เนี่ย คลาสสิกนะ ช่อเบลเลอร์เลยนะครับผมเนี่ย ความเหนอะนะ ความเหนอะของเนื้อหานะโอ้โหนะมีเม็ดแร่นี่ฮะเม็ดแร่นะครับ FC เขาว่าแร่เหล็กน้ำพีนะนี่ฮะนี่ ความยุบยับย่นเนี่ยนี่สนิมนะฮะ โอ้โหรอแบบคลาสสิกเลย เหมือนดูหนังสือเลยนะ FC อย่างนี้นะ เอาไป เนี่ย 1,000นะฮะ วันนี้ 1,000นะครับ1แถม1นะครับ ถั่วเฉลี่ยองค์ละ500เองนะฮะ แล้วก็อาจารย์ชุ่ม นะครับ อาจารย์ชุ่ม ไม่มีชอนี่นะก็ซื้อมา1,000 กว่าบาทนะนี่ อาจารย์ชุ่มไม่มีชอนะ ไม่มีตัวชอนะ นี่ ไม่ตอกชอนะฮะ ซื้อมาพันอัพ 2,000 3,000บางองค์นะ FC นะนี่เอาองค์ละ1,000 1แถม1นะ เหมือนองค์ละ500อ่ะ แล้วก็นี่นะ ลูกอมเมฆสิทธิ์โอ้โหนะเมื่อก่อนนี้ ยังไงต้องมีลูก 3-4 พันนะ เนี่ยอันนี้ผมขายไปราคานี้ผมก็ไม่เอามันอันไหนที่ว่าผมขายราคานี้ผมไม่หาซื้อมาแล้วนะครับ FC เพราะว่า อันนี้มีเนี่ยแบบโอ้โหเขียวมากปีกมันทับแล้วมีเหมือนพายเงินนะ FC เนี่ย นะครับพอซื้อมาลูกพันกว่าพันกว่านะครับ FC เนี่ยนะฮะลูกจะไม่กลมนะฮะ นี่ 1,000 1แถม1นะจะเอาลูกเดียวจะเอา2ลูกคู่กันไปก็ได้นะแล้วก็นี่หลวงปู่ทวดนะ ยังเก่าเลยนะแต่หน้าเขาเหมือนกับ ร่อนไปนิดนึงอ่ะแต่เขาไม่ได้แบบว่าทำให้นั่นนะเหมือนเขาแบบมีคราบอยู่แล้วเขาคราบหลุดไปอ่ะเนี่ยนะ นี่ นะ นั่นไปเลยนะ โละไปเลยนะฮะ 1,000 1แถม1จะไปจับคู่กับองค์ไหนก็ได้นะฮะ นี่ ครับ 1,000 1แถม1กันไปเลยนะครับผม แล้วก็องค์นี้นะครับอันนี้ผมเพิ่งซื้อได้ที่ อะไร ทอปาซาสิงนะที่ผ่านมานะฮะเพราะเป็นพระสังสายอีสานผมลืมไปแล้วนะเป็นพระยอดธงนะเป็นเนื้อออก นวะหรือทองแดง อะไรผมไม่แน่ใจนะแต่เขาเล่นกันนะเขาว่าเขาเล่นกันเป็นพันแหละพื้นที่นะผมก็ซื้อมาเกือบพันแหละนะ มีตะกงตะกรุดมีอะไรมีเกษาด้วยนะ ผมลืมนะ หลวงพ่อทองหรือเปล่านะอ๋อใช่หลวงพ่อทองสุทธสีโลสุทธสีโลนะฮะ วัด บ้านไร่หรือเปล่านะเนี่ย พระใหม่นะอันนี้พระใหม่นะบอกตรงเลยนะครับ FC นี่ฮะก็จับใครจับคู่อะไรก็ได้นะ นี่นะ เดี๋ยวมาพร้อมใช้เลยนะครับ FC นี่ไปกันไวๆนะม้วนเดียวจบเลยนะครับ FC เนี่ย มันจะลงคืนนี้แล้วจะลงพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ดีนะ ต้องเดินทางนะครับ นะ ดูกันเอานะครับ FC นะฮะ 1,000 1แถม1นะครับ ทักกันมาได้เลยนะสุดถูกนะไม่มีอีกแล้วนะราคานี้กับพระฟอร์มแบบนี้นะครับ FC นะฮะ แบบเห็นแล้วแบบโอ้โหตกใจเลยแหละนะพระเคยเปิด 4,000 5,000 มาองค์มาขายองค์ละ1,100แถม1นะครับ FC นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะฮะหรือ add ไลน์ที่สแกน QR code นะครับหน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยท่านครับผม สวัสดีครับ